เราอ่านมาถึงประมาณนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในหัวข้อนี้อยู่ในหัวข้อการ บรรยาย เอ่อและไอ้กรณีศึกษาอยู่นะครับ ว่ากรณีมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เออคนนี้คน เนี่ย อาจารย์คนนี้จอห์น ใจคนนี้ เดี๋ยวต้นต้นปีหน้าสมาคมอาจจะ เชิญเขามาบรรยายแต่เชิญแบบออนไลน์นี่แหละ ก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่นะครับ ใน ASHRAE เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Distinguished Lecturer นะครับ Distinguished หมายถึงที่ เป็นพิเศษนะครับ ก็คือมีผู้บรรยายพิเศษอะ ซึ่งคุณก็ต้องมีความชำนาญต้องมีประวัติการทำงานอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ เหมือนกับ เเสนอไปที่ ASHRAE เสนอตัว ไปที่ ASHRAE ว่าเราจะเป็นผู้บรรยายพิเศษอย่างเงี้ยเรามี เรามีคุณสมบัติอย่างนี้อย่างนี้นะครับเขาก็จะ นั่นให้เรา ถ้าเกิดเราโอเค แล้วเราก็จะมีสิทธิ์เดินทางไปบรรยายทั่วโลกนะครับ สมาคมก็จะออกค่าเครื่องบินค่าโรงแรมให้เราอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ chapter ต่างๆในประเทศต่างๆก็จะคอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อก่อนมันก็เดินทางกันอย่างเงี้ยผมก็ได้อาศัยเนี่ยฟัง คนที่เราเห็นเฉพาะชื่อในบทความ พวกนี้มาพูดให้ฟังจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอาจารย์คนนี้เขาจะ ได้ ตกลงจะได้มาบรรยายให้เราฟังหรือเปล่านะครับ ขึ้นย่อหน้านี้นะครับ บอกว่าการศึกษาครั้งนี้เนี่ย เน้นที่การพูดนะครับ ซึ่งเป็นข้อกังวล สำคัญ ในการในพวก ใน เดี๋ยวนะอีเวนต์นี่ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร เอาแปลว่างานแล้วกันนะในในงานในในการ ในระหว่างมื้ออาหารนะกับ กับในงานเลี้ยงอ่ะนะครับ ก็คือกิจกรรมหลักมันการคือการพูดใช่ไหมที่เขาเป็นห่วงว่าโอ้พูดกันเยอะๆแล้ว ตอนอยู่บนโต๊ะอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ใส่ผ้าปิดปากใช่ไหม เวลาพูดมันก็จะแพร่ ไอ้ droplet ออกมาได้นะครับ งานวิจัยหลายงานนะครับดูนะเติม S ด้วยนะครับงานวิจัยหลายงานเนี่ยแสดงให้เห็นว่า การพูดเนี่ย อาจจะปล่อย droplet เนี่ยเป็นจำนวนเนี่ยครับ สองพันหกร้อย droplet ต่อวินาทีนะครับ ที่ความเร็ว หนึ่งถึงห้า เมตร per sec นะครับ เราวัดความเร็วลมที่พ่นออกมาจาก หน้ากากแอร์แล้วนะใช่ไหมคุณบางคนคุณได้ทำ ค่ายอัจฉริยภาพใช่ไหมทดสอบแอร์ใช่ไหมครับ เนี่ยความเร็วลมประมาณเดียวกันเลยนะพูดพูดกันเนี่ยนะครับ ช่วงค่าของอัตราการไหลของอากาศเนี่ย จากปากเราเนี่ยนะเวลาเราพูดเนี่ย ช่วงอัตราการไหลของอากาศใช่ไหมที่ออกจากปากเราตอนพูดเนี่ยนะครับ ก็คือ ประมาณนี้ สองร้อยแปดสิบสี่ ซีซี ต่อวินาทีนะครับจนถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ซีซี ต่อวินาที เอ่อถ้ามองเป็น ซีซี ก็ง่ายเหมือนกัน สองร้อยแปดสิบ ซีซี นี่ก็ประมาณ ประมาณเกือบเกือบเบียร์กระป๋องนึงอะใช่ปะเบียร์กระป๋องนึงมันเขียนสามร้อยสามสิบ ซีซี ใช่ไหม ถ้าเกิด เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ก็ประมาณเบียร์ขวดนึงอะเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ นะก็เนี่ยก็ ลมที่เราพ่นออกมาจากปากเราเนี่ย เยอะเหมือนกันนะนะครับ เอ่อเขาก็เลยใช้ค่าเฉลี่ยห้าร้อย ซีซี ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็สมมุติว่าปากเราเนี่ยเวลาอ้าปากเนี่ย ก็มีพื้นที่เท่านี้ หนึ่งจุดแปด ตารางเซนเวลาพูดอะนะครับเวลาพูดอะ พื้น พื้นที่เปิดก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ตารางเซนนะครับ ก็เลย พอเรารู้อัตราการไหลเชิงปริมาตรรู้พื้นที่หน้าตัดใช่ไหมเราก็ไปหาความเร็วได้ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าลมที่พ่นจากปากเราก็ความเร็วเฉลี่ยประมาณเท่านี้นะครับ ก็ตรงกับ paper ที่เขาอ้างถึงเมื่อกี้ใช่ไหม paper เบอร์สิบห้าเนี่ยที่ว่า ความเร็วที่มัน พ่นออกจากปากเราคือ หนึ่งถึงห้า ใช่ไหมอันนี้เขาคำนวณได้ สองจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ อ่า อ่าซึ่ง ซึ่งก็สอดคล้องนะครับ meet นี่แปลว่าพบใช่ไหมคือแต่ถ้าแปลให้รู้เรื่องก็อันนี้น่าจะใช้คำว่าสอดคล้องอ่ะ ก็คือสอดคล้องกับผลการทดสอบอ่ะ ความเร็ว ของอนุภาคนะครับซึ่งอยู่ใน ระดับ เอ่อ สามจุดหนึ่ง เมตร per sec นะครับอ่าก็ออกมาใกล้เคียงกัน Image Velocimetry เนี่ยผมไม่รู้จักหรอกนะแต่ว่าเดาจากคำศัพท์ก็คือ ก็คงเป็นการถ่ายรูปนั่นแหละ นะครับ คงพอนึกภาพออกเนาะถ่ายรูปสมมติถ่ายรูปด้านข้างอะนะครับ ถ่ายรูปด้านข้างเราตอนที่เรากำลังแบบพูดพูดอยู่อะ แล้วมันก็จะแบบ เป็นอะไรนะเป็นการถ่ายรูปแบบ ความเร็วสูงอะใช่ไหมมันก็จะ มองเห็น ฝอยละอองกระเด็นออกจากปากเราเป็นเม็ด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 เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ก็คงมีการทดสอบแบบนั้นอยู่นะถ้าสนใจก็ไปดึงเบอร์สิบเจ็ดมาอ่านนะครับ ก็อ่าอันนี้ก็จะให้เรานึกภาพออกว่าไอการทดลองหรือว่าตัวเลขที่เขาหยิบมาใช้อ่ะมันมีที่มาที่ไป ไม่ใช่มั่วขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในการศึกษาครั้งนี้เขาจำลอง คนที่กำลังพูดอยู่เนี่ยหลายคนนะครับ หลาย ตำแหน่งนะครับนะหลายหลายตำแหน่งนะครับ ในขณะที่ เขาสมมุติว่ามี คนแพร่เชื้อเพียงแค่คนเดียวนะครับเนี่ยบอกว่ามี one pollutant source ก็คือมี แหล่งของมลพิษแค่คนเดียวนะครับ ก็ตามที่แสดงในรูปที่สามนะครับ เห็นไหมก็คือคนในเนี้ย ก็คุยกันอยู่แหละนะครับนะโต๊ะอาหารใช่ไหมหรือว่า เออเนี่ยเป็นโต๊ะอาหารหมดเลยอะนะครับก็ ก็คนคุยกันอะนะแต่ว่ามีคนที่ปล่อยคนที่ถือว่าติดเชื้อนี่อยู่แค่คนเดียวนะครับ รูปที่สามเป็นไงวะเนี่ยนะ รูปที่สาม อ๋อรูปที่สามคืออันนี้ อ่าก็ประมาณว่ามีคนคุยกันอยู่หลายคนหลายตำแหน่งใช่ไหมแต่ว่ามีคนแพร่เชื้อเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับ โอเค แล้วก็ ในตารางที่สามก็ สรุป รายละเอียดของอนุภาคไวรัสที่ใช้ในการ ทำแบบจำลองนะครับ จำนวนอนุภาคไวรัสเนี่ยปล่อยมาจากปากเนี่ยเขาสมมุติว่า มีค่า ห้าพัน นะครับ เอ่อเพื่อที่จะให้แน่ใจว่า ความเบี่ยงเบน ในเชิงสถิติ จะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม ไม่เข้าใจ คือยังไงอ่ะ สมมุติว่ามีอนุภาคกระเด็นออกจากปากเรา ห้าพัน อนุภาค เพื่อให้มั่นใจว่า ความเบี่ยงเบนของผลลัพธ์ในเชิงสถิติน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม นึกไม่ออกเว้ย เมื่อกี้ย่อหน้าที่แล้วเขาพูดถึง สองพันหกร้อย droplet อันนี้พูดถึงอนุภาค ห้าพัน แต่ว่าเขาเลือกใช้เลข ห้าพัน เพราะว่าจะไม่จะ error จะไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออไม่เก็ตว่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ผมขอไปดู paper สิบแปด ว่ามันพูดเรื่องอะไร อ่า a breathing wall กำแพงหายใจได้มันคืออะไรวะเนี่ย อืม ไม่รู้ผ่านไปก่อน อ่ะ แล้วก็ อนุภาคที่ขนาดใหญ่กว่า สิบ ไมครอนนะครับ ก็ มีแนวโน้มว่าจะตกลง อย่างรวดเร็วนะครับ ในขณะที่ อนุภาคที่เล็กกว่านะครับ ก็มีแนวโน้มที่ จะ ลอยไปกับอากาศนะครับ แล้วก็ขนาด สาม ไมครอนเนี่ย เป็น เป็น ค่าเฉลี่ยนะ มีนก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของ อนุภาคที่ล่องลอยในอากาศ ในระหว่างการพูดนะครับ เอ่อตอนที่ทำ ซี เอฟ ดี มีการทำอันนี้ด้วยนะ sensitivity study นะครับ คือมีการทดสอบความไวด้วยนะครับ เอ่อ อันนี้คุณก็ต้องรู้จักเหมือนกันนะ คุณทำโปรเจกต์กันเนี่ย sensitivity ก็คือ เมื่อตัวแปรต้นขยับ แล้วตัวแปรตามอ่ะจะขยับเยอะหรือน้อยอะไรเงี้ยนะครับ ผลมันมันจะดูอะไรประมาณนี้แหละนะครับ เอ่อ sensitivity ก็ทำด้วยนะครับ เพื่อแล้วก็ชี้ให้เห็นว่า อนุภาคที่มีขนาดเล็กกว่า สิบ ไมครอนเนี่ย เอ่อ ปลิวไปกับอากาศดีมากนะครับ ก็คือเนี่ย present good airborne behavior ก็คือมีพฤติกรรมการลอยไปกับอากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ เอ่อ ในขณะที่ขนาด สาม ไมครอนเนี่ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ เอ่อดังนั้น อนุภาคขนาด สาม ไมครอนจึง ถูกเอามาสร้างเป็นแบบจำลอง เอ่อ อ๋อโอเค คือผมเดานะ sensitivity study เนี่ยมันคือทดสอบความไวใช่ไหมดูว่าตัวแปรต้นเปลี่ยนแล้วผลสรุปของผลลัพธ์ของเราอ่ะมันเปลี่ยนยังไงนะครับ มีผลมากน้อยแค่ไหน อารมณ์เนี้ยน่าจะเป็นแบบเขาคงทดลอง เอ่อ simulate ด้วย ด้วยการใช้อนุภาคหลายๆขนาดอ่ะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูว่า มันจะตกลงพื้นหรือมันจะปลิวไปกับลมอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผลออกมาบอกว่าถ้าต่ำกว่า สิบ ไมครอนนะ ส่วนใหญ่จะปลิวมากกว่านะครับ คือไปกับลมมากกว่า ไม่ไม่ค่อยตกลงพื้น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมั่นใจว่าโอเค ใช้ ใช้สามไมครอนเนี่ยปลิวกับลมชัวร์แล้วส่วนไอ้ที่มันเกินสิบไมครอนเขาก็ คงจะสมมุติว่ามันจะตกลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้ถ้าย้อนไปสักสองหรือสาม paper ก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาเราสมมุติว่ามีอนุภาคกระเด็นออกมาจากปากเราเนี่ย เออมันไม่ได้กระเด็นออกมาขนาดเดียวนะ โอเคไหมครับมันก็คงจะต้องมีสัดส่วนนะว่า เอ่อมีฝอยละอองกระเด็นออกมาจากปากเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นเล็กกว่าสามไมครอนเท่าไหร่นะครับ เอ่อเป็นขนาด สามถึงสิบ ไมครอนสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เป็นขนาดใหญ่กว่าสิบไมครอนสักกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้ป้อนข้อมูลไปใน ซี เอฟ ดี ได้นะครับป้อนเข้าไปในโมเดลได้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ จำลองให้เราดูนะครับว่าเออปลิวไปเยอะเท่าไหร่ ตกลงพื้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายอนุภาคมันกระจายในห้องเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ เดาว่าเขาคงทำอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พูดเอาไว้กันลืมเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่พวกคุณทำกันเองก็จะต้องคิดเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ เอ่อ เขายังไม่ได้พูดถึงรูปที่สี่ใช่ไหมงั้นอ่านต่อก่อน อืม คราวนี้น่าจะเริ่มเข้าผลลัพธ์แล้วมั้งเนี่ยนะครับก็คือเป็นการวิเคราะห์ สมรรถนะการทำงานนะครับ ของ เอ่อ สภาพการ ระบายอากาศ หลายๆสภาวะนะครับ รูปแบบการไหลของอากาศภายในอาคาร ในพื้นที่สาธารณะนะครับเช่นร้านอาหาร มัน ซับซ้อนมากนะครับ extremely complicated เอ่อซึ่งมีอิทธิพลจาก หลายๆปัจจัยนะครับ เช่น ตำแหน่งของ ช่องลมจ่ายกับช่องลมกลับของระบบปรับอากาศนะครับ แล้วก็ สภาพอากาศแหละนะ สภาพอากาศ เดี๋ยวนะ and condition เขาออกไม่ไม่ condition ตัวนี้น่าจะแปลว่าเงื่อนไข แล้วก็มีอีกหลายเงื่อนไขนะเช่น มีอะไรบ้างนะครับก็มีเรื่อง layout ของ วัตถุที่อยู่ในห้องนะครับก็คือการวาง วัตถุในห้องอะโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ สภาวะคราวนี้เป็นสภาวะละ condition คราวนี้ สภาวะของ ของพื้นที่ที่อยู่ติดกันนะครับก็คือห้องห้องข้างเคียงอะนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีผลต่อการถ่ายเทความร้อนถ่าย การไหล มีผลต่อการไหลเวียนของอากาศด้วยอะไรเงี้ยนะครับ การเคลื่อนที่ของคนนะครับ ก็ทำให้เกิด การรบกวนกระแสอากาศเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งไม่ได้คำนึงถึงในที่นี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับ typical นะครับ ก็คือเขาก็ทำกันอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับ ในเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละในการออกแบบหรือว่าประเมินระบบนะครับ คือสังเกตวิธีเขียนเขานะ คือเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะ เขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยคนเดินไปเดินมาในห้องเนี่ย มันก็ไปกวนกระแสอากาศเหมือนกันนะ มันก็ย่อมจะมีผล ต่อการกระจายตัวของฝอยละอองของเชื้อโรคด้วยนะ คือเขาพูดถึงว่า เฮ้ยฉันรู้ว่ามันมีสิ่งนี้ แต่ว่าฉันจงใจละมันทิ้งสำหรับการศึกษาครั้งนี้นะครับ โดยให้เหตุผลว่าเขาก็ทำกันอย่างนี้นะครับ typical นะครับ มันต่างกับการที่เราไม่พูดสิ่งนี้เลยนะ คือสมมติประโยคเมื่อกี้ถูกหายไปเลยเนี่ยก็แปลว่า เราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนเขียนนี่มันรู้หรือไม่รู้ไง แต่ว่าเขาเขียนแบบนี้มันก็ดีไง มันก็ ช่วยให้คนอ่านเขารู้ว่า เออ มันต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ เพียงแต่ว่างานนี้เขาไม่คิดเท่านั้นแหละนะครับ อ้าว ยังไม่จบแล้วเนี่ย สังเกตว่านะครับ โน้ตก็คือเหมือนกับ เออ พึง พึงสังเกต พึงสังวรไว้ว่าการเคลื่อนที่ของคนนะนะ เอ่อ เช่นแบบเนี่ยหัวส่ายไปส่ายมาเนี่ยนะครับ เวลากำลังพูดอยู่เนี่ย ก็สามารถมีบทบาทสำคัญ ในการ เอ่อกระจายในการแพร่กระจายเอ่อ อะไรนะ สิ่งปนเปื้อนนะ ในความเป็นจริงอะนะครับ โอเคไหมเนี่ยแค่หัวกระดิกไปกระดิกมานี่ก็ ทำให้แบบแพร่มากขึ้นอีกนะครับ นั้นเวลาเราพูดเราก็ต้องนิ่งๆเนาะถ้าเป็นญี่ปุ่นนี่ เขา เขาเหมือนกับออกกึ่งกึ่งเป็นกฎอะคือบอกว่าเวลาคือตอนนี้เขาก็ยังใส่หน้ากากอยู่ใช่ไหมแต่เวลาเข้าร้านอาหารนะถ้าเมื่อไหร่เราถอดหน้ากากออกอะเขาจะ เขาจะบอกเขาเขาจะไม่พูดอะเออเขาจะไม่คุยกันอะในระหว่างถอดหน้ากากนะครับ เขาก็จะตั้งหน้าตั้งตากิน แล้วก็ถ้าจะพูดเขาก็ต้องใส่หน้ากากก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นสภาพของ อะไรนะความมีวินัยของคน ญี่ปุ่นนะนะเขาก็รณรงค์ขอร้องกันโดยให้ ให้เหตุผลใช่ไหม ซึ่งพอคนเข้าใจเหตุผลเขาก็จะทำตามใช่ไหมนึกออกไหมครับ อันนี้ก็เทียบกับบ้านเราว่า เวลาเขาบังคับเราอ่ะเขาไม่ค่อยให้เหตุผลเราหรอกแล้วใครไปถามเขาเขาก็จะด่าเอาด้วยว่า จะถามทำไมนะครับ กูคิดให้มึงหมดหมดแล้วอะไรเนี้ยซึ่งซึ่งทุกวันนี้ปรากฏว่าไอ้ผู้บังคับใช้กฎ มันเสือกฉลาดน้อยกว่าประชาชนไงเราก็เลยไม่ค่อยเชื่อมันละนะครับ ผลลัพธ์นะครับ อันนี้เขาเป็น selected results นะครับ ก็คือ มันให้อารมณ์ว่าผลลัพธ์กูมีมากกว่านี้นะครับ แต่ฉันเลือกบางอันมาให้ดูนะครับ selected result ก็ผลลัพธ์บางส่วนนะครับ ที่เอามาให้ดูเนี่ยนะ ก็แสดงให้เห็นว่า เอ่อให้เห็นสมรรถนะการทำงานใน ในสามกรณีนะครับในสาม scenario นะครับ เดี๋ยวนี้ scenario เขาแปลว่าฉากทัศน์ใช่ไหมฉากกระทัด แต่ว่า ไม่ชอบคำว่าฉากกระทัดว่ะ ฟังแล้วต้องไปแปลอีกชั้น ก็ เนี่ยครับก็เอาคำคุ้นเคยแหละนะก็ก็แบ่งเป็นสามกรณีนะครับ อันแรกเป็นระบบปรับอากาศแบบรวมศูนย์ใช่ไหม อันที่สองเป็น ระบบปรับอากาศแบบรวมศูนย์ที่มี เครื่องฟอกอากาศแบบตั้งพื้นด้วยนะครับ แล้วก็แบบที่สามก็จะมี ก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบรวมศูนย์ ซึ่ง มีทั้ง เครื่องฟอกอากาศแบบตั้งพื้นและเครื่องฟอกอากาศแบบตั้งบนโต๊ะนะครับ อ่ะ ซึ่งเราก็เดาได้แหละว่าไอ้กรณีที่สามเนี่ยมันต้องดีสุดอยู่แล้วแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายเลยเงี้ยหมายถึงแบบถึงตอนที่จะทำจริงๆอ่ะมันก็ต้องมาคิดเรื่อง ค่าใช้จ่ายเรื่องต้นทุนอะไรพวกนั้นต่อไปนะครับ แต่ว่าในแง่ของการ กรองเชื้อโรคอ่ะมันก็เดาได้แหละว่าแบบที่สามมันคงจะดีที่สุดนี่แหละ รูปสี่นะครับแสดงให้เห็น เวกเตอร์ ความเร็วของอากาศที่ ทำนายได้นะครับ ทำนายได้จากไหนก็แบบจำลอง ซี เอฟ ดี ที่เราทำนั่นแหละนะครับ ที่ความสูงระดับ breathing zone นะครับก็คือความสูงระดับหายใจนี่แหละคือ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรโอเค หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรเหนือโต๊ะ เดี๋ยวนะ above the table เหนือโต๊ะที่มีที่ไอไอคนแพร่เชื้อมันอยู่อะนะครับ เฮ้ยอะไรวะ งงวะ รูปสี่ รูปสี่คือรูปนี้ แล้วเวกเตอร์ความเร็วมันอยู่ตรงไหนอะ ไม่เห็นจะมีเวกเตอร์เลยวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่านก่อน เอ่อเขาบอกเวกเตอร์แสดงความเร็วใช่ไหมที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร เหนือโต๊ะ เอ่อที่มีคนแพร่เชื้ออยู่นะครับ การติดตั้ง เครื่องฟอกอากาศ เปลี่ยนทิศทางการไหล ซึ่งเป็นไปตามที่คาดนะ as expected แล้วก็ลด กระแสอากาศข้ามโต๊ะนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อข้ามบริเวณกันนะครับ cross infection โต๊ะเนี่ย เดี๋ยวนะ the table unit อ๋อเอ่อไอไอเครื่องฟอกอากาศแบบตั้งบนโต๊ะอะนะครับ ก็เอ่อประมาณว่าดีดีดีในแง่ที่มันดึงดึงกระแสอากาศเข้าหาเครื่องฟอกได้ได้ดีอะนะครับ ประมาณนี้นะ table unit ซึ่งก็ก็โอเคนะ มันก็สมเหตุสมผลใช่ไหมเรายืนหรือนั่งกินข้าวอยู่อย่างเงี้ยบนโต๊ะอาหารนะแล้วไอ้เครื่องฟอกมันก็อยู่ตรงหน้าเราอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ดึงกระแสอากาศเข้าไปได้ได้ดีกว่าแบบตั้งพื้นแน่ๆนะ favorable นี่คือคือดีกว่านะเอ่องั้นผลลัพธ์ออกมาก็คือว่าอนุภาคส่วนใหญ่นะที่ปล่อยออกมาจากปากนะครับ แล้วก็ปลิวไปตามอากาศเนี่ยมันก็จะวิ่งไปเข้าที่ที่เครื่องฟอกนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ตัวกระแสลมที่พ่นออกมาอย่างอย่างรุนแรงนะครับ ด้านทางออกของไอ้เครื่องฟอกอากาศเนี่ยก็ช่วยช่วยทำให้อนุภาคมันเคลื่อนที่ไปยังเพดานนะครับ ซึ่งไอ้ช่องลมกลับอะครับช่อง exhaust อะของระบบปรับอากาศแบบลมสูงนะมันก็อยู่บนนั้นแหละเออก็กลายเป็นยิ่งเสริมกันไปใหญ่นะครับ วางอยู่ไอ้ตัวตั้งโต๊ะนี่คือดูดจากปากเราพอดีใช่ไหมแล้วก็พ่นขึ้นละขึ้นเพดานอีก ซึ่งมันก็พ่นพ่นไปถึงไอ้พ่นไปในแนวเพดาน ซึ่งมันมีช่องลมกลับอยู่พอดีด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าเราควรจะหยุดหรือยัง โอ้ จะอัดให้จบหัวข้อเลยไหมเนี่ย สงสัยอันนี้พูดถึงรูปผิดแน่เลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นรูปที่ห้าหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ามันต้องโชว์เวกเตอร์ใช่ไหม รูปที่สี่เนี่ยมันมันแค่โชว์โมเดลอ่ะ ก็คือเนี่ยเขาก็สมมุติว่ามีคนเนี่ยครับ ตามโต๊ะอาหารเนี่ยไอ้ตัวเหลืองๆนี่คือคนใช่ไหม แล้วก็ไอ้พวกสีเนี่ยน่าจะเป็นช่องลมจ่ายช่องลมกลับเนี่ยอ่าเนี่ยสีแดงๆนี่ก็คือช่องลมจ่ายใช่ไหม แล้วก็ไอ้สีฟ้าๆพวกนี้เป็นช่องลมกลับนะครับ แล้วก็มีการวางเครื่องฟอกอากาศตามพื้นใช่ไหมครับ มีไอ้หมอเนี่ยเนี่ย pollution source ก็คือสมมุติว่าไอ้นี่เป็นคนแพร่เชื้อนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับห้องเรากว้างด้านยาวนี่ สามสิบ เมตร ด้านกว้างนี่ สิบแปด เมตร โดยประมาณ ห้องไม่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วย ด้านนี้แคบกว่านะครับ เอ่อแล้วก็เข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นหลุมขึ้นไปข้างบนน่ะเหมือนเป็น เป็นเพดานที่มี setback ขึ้นไปอ่ะนะครับ นะก็คือมียุบขึ้นไปข้างบน โอ้ลืมไปว่าเดี๋ยวเรามี paper อีกอันนี่หว่างั้นเราต้องหยุดตรงนี้แหละนะครับ ขอแวบไปดูรูปที่ห้าแป๊บหนึ่งเนี่ยรูปที่ห้ามันคือเวกเตอร์เห็นไหม เนี่ย breathing zone เนี่ยที่แปลว่าเมื่อกี้เขาอ้างรูปผิดรูปสี่ต้องเป็นรูปห้า เอ่อที่ความสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับที่หลายๆ condition อันนี้เป็น อันนี้แบบไม่มีเครื่องฟอกใช่ไหม อันนี้คือมีเครื่องฟอกแบบตั้งพื้น ไม่มีเครื่องฟอกก็กระจายไปทั่วใช่ไหมลมกระจายเยอะกว่า อันนี้มีเครื่องฟอกก็ ก็ กระจายน้อยกว่าเนาะมันเหมือนกับพยายามจะวิ่งไปหาตำแหน่งเครื่องฟอกมั้งแต่ถ้าเครื่องฟอกบนโต๊ะด้วยนี่คือไอตัวตัวบนโต๊ะนี่แหละตัวดูดเลยนะครับ เฮ้ยดูหน้าตามันเหมือนกับ เอส ซี Stream เหมือนกันไหมเนี่ยนะแต่เขาไม่อันนี้พอดีมันเป็น ASHRAE อ่ะเขาจะไม่ระบุ ชื่อซอฟต์แวร์เพราะเขากลัวว่าเป็นเหมือนกับไปช่วยเขาขายอะไรเงี้ยนะครับ โอเค paper นี้เราอ่านถึงนี่นะ เดี๋ยวพรุ่งไอ้วันไหนนะวัน จันทร์ใช่ไหมมาต่อตรงนี้นะครับ